ก็สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้หนุ่มๆที่มาทำงานอยู่ไต้หวันนะครับเด้อ
เอาบุญครับ
วันนี้มาทำบุญกันนะครับ ที่ไต้หวันมา เฮ็ด
กินน้ำกันครับ
ทอดกฐินกันครับ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮาก็สามารถเฮ็ดบุญได้ครับ
จัดไป
ก็ถามไอ้บุ๋มครับถามไอ้บุ๋มว่ารู้สึกไงครับ ได้มาเฮ็ดบุญอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองเฮาครับ
โอเคครับผมรู้สึกดีรู้สึกดีโดนๆได้เฮ็ดบุญเที่ยนะครับผมเพราะว่า
ครับผม
ลางเที่ยเฮาก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญ
ครับผม
นะครับเพราะมันคือจังบ้านเฮาแต่ว่าอยู่ต่างประเทศมีโอกาสได้เฮ็ดบุญจังซี่ก็เฮาก็ ร่วมใจนะครับผมมีแล้วแต่ศรัทธาผู้ใดสิมาจังซี่นะครับผมผู้ใดบ่มาก็ฝาก
ครับ ครับ
ใส่ซองใส่หยังมาก็ถือว่าทำบุญนำกันครับผม
ฝากบุญน้ำอายน้ำนองกันมานะครับเนาะ
ครับผมฝากบุญนำกันครับ
ครับผม ก็ คลิปนี้เป็นEPแรกครับ การมาอยู่ในไต้หวัน ก็ได้ห่างหายวงการยูทูบมาเดือนช่วงหนึ่ง ครับผม อีกจักหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันในขบวนนะครับเนาะ สักพักหนึ่งครับ ครับมาแล้วนะครับ ขบวนแห่ผ้าป่า ขบวนแห่ผ้าป่าของเราเริ่มมาแล้วครับใกล้จะถึงวัดแล้ว ยิ่งใหญ่อลังการครับ
โอ้มีใครแล้วต้องขอไปข้างพุ่นว่า เขาต้องขอไปข้างพุ่นก็อยู่เราขบวนน้ำมันเจ้า
นี่นะครับคนไทยที่มาอยู่ไต้หวันเรา ก็ไม่เคยทิ้งถิ่นฐานนะครับ ก็ ทำบุญกันได้ครับ นี่วัดไทย
ไปตาม
ครับมาแล้วครับขบวนแห่พระเวสสันดรนะครับ อันนี้มีแต่คนอีสานล้วนๆนะครับเด้อเด้อ อันนี้ขาแดนครับโอ้ลมแห้งครับ นี่ครับมีรถเครื่องเสียงด้วยนะครับ แล้วผมจะข้ามถนนข้ามไม่ได้ครับนี้ นี่ครับมีแต่คนอีสานบ้านเฮานะครับ ภาพสวยเนาะ มืดไปหน่อยนึงเนาะ เออมันหยอดมันฟ้ามันครึ้ม ก็เรามาจากหลายพื้นที่นะครับ มาทำงานกันก็มารวมตัวกันที่นี่นะครับ นี่นะครับต้นเงินนะครับ เขามาฮอดแล้ววะ เขามาฮอดแล้ววะ นี่เก็บอยู่อ่ะ ครับต้นเงินนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาต้องหาคนมาสัมภาษณ์อีกผู้หนึ่ง <laughs> เออเดี๋ยวโอ้ยตีมาหอดก่อน อ้าวรถเครื่องเสียงมีสองคันนี่วะ มีสองคันนี่วะ ก็เป็นบรรยากาศที่ ดีมากเลยครับวันนี้ ฝนไม่ตกแดดไม่ออก แต่บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ข้างหลังรู้สึกจะเป็นแดนนะครับข้างหลังแดนแน่ๆเลยครับ มาสัมภาษณ์นะเร็วมาสัมภาษณ์นะ ลง YouTube ดิลง YouTube มาสัมภาษณ์นะ โอ้ยเนาะ ไอ้ยา มาสัมภาษณ์ก่อนมาสัมภาษณ์ก่อนเร็วมาสัมภาษณ์ก่อนลง YouTube เดี๋ยวให้ถามกันครับไปถามก่อน ให้ถามก่อน YouTube ช่องดังนี่เนี่ย มาจากเขตไหน มาจากเขตไหนมาจากเขตไหน อ๋อโอเคนะครับ เรามาจากหลายๆพื้นที่นะครับมีแต่คนอีสานล้วนๆมาพบกันครับคนใต้ใช่ไหมครับคนใต้ใช่ไหมพี่ ครับผมลง YouTube นะครับ ข้าเจ้าตกหลุม ตกหลุมละ ขอดังนะครับขอดังนะครับ ข้างหลังรู้สึกจะเป็นแดนนะครับ มันม่วนๆนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มโดนแล้วครับ โอ้ยโยกเลยเด้อต้นเงินลมเนี่ย ก็พักไว้แต่ก่อนไงพักไว้ก่อนต่อได้ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศความสนุก ที่พี่น้องมาเจอกันนะครับ นี่ครับคือรถแห่ ที่ไต้หวันแล้วก็มีนะครับรถแห่ครับ มันกันใหญ่เลยครับ ครับรู้สึกจะท้ายขบวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันตอนกันทอดกฐินนะครับ นี่ครับเราก็ตามขบวนมาเรื่อยนะครับ ใส่เขามาหอดหรอวะ <laughs> พอฮอนนะครับครับลง YouTube ครับพอฮอนนะครับเนี่ย
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ทำต้นไม้ นี่นะครับก็คือขบวนกำลังเข้าสู่ภายในงานนะครับ กำลังเข้าในงานนะครับ พี่เด็กรูปตัวนั้น เดี๋ยวไปใส่น้ำเดี๋ยวใส่น้ำ
ใจก็สามัคคี เป็นยังบุญอยู่ดอก ขอให้ได้บุญผลบุญ
นั่งเลย
นี่นะครับก็คือกำลังจะ
เข้ามาไม่ได้แล้ว ที่หมองไหนนั่งก็นั่งเลย
รวบรวมครับรวบรวมเงินจากต้นเงิน
ป้ายก็ เจ้าเก็บไว้เลยป้ายเก็บไว้ข้างหลังเลยไม่ต้อง
แล้วก็มานับยอดกันว่า จะได้เท่าไหร่ทั้งหมดนะครับ
เอามานะป้ายพระบรมราชายังรับก็ไม่ต้องเอามาแล้วนะเดี๋ยวเก็บไว้ข้างหลังเลย นะ
โอ้ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้
ส่วนดอกไม้นะดอกไม้ที่โยมถือนะมาวางบน โต๊ะหมู่บูชานี้นะมาวางบนโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยข้างๆอาตมาเนี่ย โต๊ะหมู่บูชาโต๊ะนี้
เอาเข้าไปทางไหนเบิด
มาวางไว้โต๊ะนี้ นั่นแหละวางเลย วางเลยว่างตรงไหนวางเลย นั่งเลยโยมนั่งเลยอยู่ข้างนอกนั่นแหละ
ทั้งหมดนะครับ ต้นเงินทั้งหมดที่มารวบรวมกันนะครับ
ไม่มีที่เข้าแล้วเต็มที่แล้ว บัดนี้นะญาติโยมนะพร้อมเพรียงนะกัน
อ๋อนี่สะพานนะครับมาจากทางไหนครับนี่
นะ จุดธูปบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญเจริญพรนะตัวแทน
ลงยูทูบเลยครับนี่ ไม่เล่นได้นี่ เอาคนนี้มากันบ่
ที่เขาท้ายไปที่เขาท้ายเป็น
ของ ศรัทธาสาธุชนพุทธศาสนิกชนของเรา
บ่ต้องหวังกับเขาเลย เขาท้ายมั่ว
ได้เป็นตัวแทนในการจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย
ต่อไปเขาก็จะไปสัมภาษณ์นางรำบ่นี่
ตอนนี้ขอเชิญพี่สุวรรณ
ต่อไปสัมภาษณ์น้ำครับ
แม่นครับแม่นครับ
ครับ เป็นคนตัวแทนจาก
บ่ได้เลยครับเป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้
สถานทูต
เรามาออกอีเวนต์ทันทีเลย
เป็น ประธานช่วย
แม่น
พาญาติโยมจุดธูปเทียนถวายพระพุทธเจ้า
นี่ครับบรรยากาศ ก็เหมือนฝนจะตก แต่ไม่ตกนะครับมีแค่ลมมานะครับ
จุดธูปเลย นายปอมานี่นายปออยู่ไหนน้อยมปอ
บรรยากาศรายรอบครับ ถวายต้นกฐินแล้วก็ ถวายต้นเงินแล้วก็มาดูการแสดง ไล่รำของ เราแรงงานไทยนะครับที่อยู่ในไต้หวันนะครับ ภาพอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มีแดดเลยครับวันนี้ นี่ครับเราแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ เอาให้เตยนะ นี่นะครับ คืออาการหิวครับ คืออาการหิวของสาวไทยในไต้หวันนะครับ บออันนี้ลงยูทูบนะครับบริษัทนี้นะครับ เอาเรื่องจริงครับเรื่องจริง
เออเอา โอ้
สอบถามนะครับสอบถามเนี่ยอันนี้พากันเดินทางมาจากเขตใดครับ
ขอให้บุญรักษาด้วยเด้อครับผมตอนนี้ครับ
เดลต้าพิงเจินจ้ะ
ขอ
เดลต้าพิงเจิ้นนะครับ
เปิดฟ้าเปิดฝน
อันนี้คือแรงงานสาวไทย
อย่าให้มี
มาจากเดลต้านะครับ
ขอให้เราลุล่วงไปด้วยดีครับผม อนุโมทนาสาธุบุญเลยครับผมร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ ครับ ขอนะครับเด้อมาดูผมขอ
หิวแห้งครับหิวแห้ง
อย่างที่ผมแจ้งเลยว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูแลแล้วนะครับมีทีมกลางเฮานะครับ ผมขอซะคือว่าเฮามากินมาบุญมามวนน้ำกันครับ ถ้าเขามีอย่างเหตุทะเลาะวิวาท จุดตัวนี้งานตัวนี้เฮาถือว่าได้จัดเลยต่อไปก็เขาสิมีค่าปรับ
งานเพิ่งเริ่มนะครับงานเพิ่งเริ่ม
ตัวท่านเองหรือว่าตัวที่
นี้เรา
เดี๋ยวแป๊บนึงสีสัมภาษณ์
ในช่วง เราใช้เวลาตรงนี้ไม่นานนะนี่คือพิธีกฐินนะญาติโยมนะที่เราแห่ที่เราจะสนุกสนานกันเนี่ยมันเป็นบริวารของมัน
นะครับเจอ เพื่อนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์นิดนึง
นะบริวารของกฐินเฉยๆ แต่เนี่ยหัวใจของกฐินจะอยู่พิธีนี้แหละ ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีนี่แหละ นี่แหละกฐินมันจะอยู่ตรงนี้
อันนี้
กินเหล้าไปโอ้กินข้าวไป
โอ้ยอย่าถามมาสั่นลง YouTube ครับคนเมืองไหล
ใจให้เบิกบาน
อันนี้คือพอมาลง YouTube
ตัวให้เห็นสัตว์
EP แรก
ทานพอตัวแล้วก็สัตว์ทำได้
เอาไม่สิล้าน วิวด้วย โอ้แก้ว
ใน 15 นาทีนี้เลยเนี่ยหัวใจเราอยู่
อันนี้ โอ้สวัสดีครับ
ดังนั้นญาติโยม
เจอมั้งครับเจอมั้งฮะ
ตั้งใจพิธีต่อไปนี้
จังหน่อยก็ได้จังหน่อยก็ได้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
จะได้อาราธนาศีล
โอ้ยบ่เย็นสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเจอน้องๆครับเจอน้องๆ
แล้วก็ ศีลก่อนหน้านี้เราอาจจะล่วงล้ำกัน ไปบ้าง บางคนอาจจะ
ไม่เห็นหน้าเห็นตากันโดน
ประมาทพลาดพลั้งไปแล้วบ้าง
อยู่หมองเก่าแล้วว่าไปได้หรอกพี่ผมอ่ะ
นะกินวิตามินซี
อันนี้พี่เบียร์นะครับอันนี้พี่เบียร์
ไปบ้างแล้วก็มี นะแต่15 นาทีต่อจากนี้ไป
คอยเบิ่งได้ใน YouTube เด้อ
ตั้งสติให้ดี
คุณได้เป็นพระเอกแน่นอน
นะรักศีลห้าให้สมบูรณ์
ใน YouTube อีหลี
แล้วใครเนี่ย
นะเมื่อเรามีศีลสมบูรณ์แล้วนะเราก็จะให้ทาน
อันนี้เป็นที่ว่าโอ้แมน โอ้ยยกเบียร์สดดิ
และ เมื่อเราให้ทานแล้วอานิสงส์ของทานคือผลประโยชน์ที่เราจะได้ก็จะได้เต็มบุญเต็มใบ
น้ำ สีสัมภาษณ์
ท่านว่าผู้ถวายทานย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก
คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มานั่งอยู่ในท่ามกลางบุรุษผู้ หล่อเหลาเอาการในไต้หวันครับผม
สองผู้ถวายทานพร้อมไปด้วยศีลย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
มีความรู้สึกเป็นความภูมิใจเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูล
ผู้ถวาย
ต้องบอก
ไม่อยากสัมภาษณ์ผู้นี้
ทาน
ไอ้โน้ตต้องบอกด้วยนะว่าขอนแก่นเนี่ย
สั่ง
หล่อทุกคนใช่แล้ว
ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นบุรุษที่ มีหน้าตาดีเป็นที่ตั้ง
สั่ง
ผู้ให้ทานและเต็มพร้อมด้วยศีล
และแอลก็ดี
ย่อม
เอาดีๆนะครับกับคำพูดเนี่ย
แน่นอนครับ
ไม่หลงตายไม่ไหลตาย
ให้ทุกท่านมาร่วมบุญร่วมบอลร่วมทานร่วมกุศลในครั้งนี้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณมาก
ผู้ที่ให้ทาน ประกอบไปด้วยศีลอันสมบูรณ์แล้ว
ในการทำโรงทานมาสมทบ
แม้แตกตายทำลายขันนี้ไป
และก็มียอดกฐินตั้งแต่มากมายนะครับผมสำหรับปีนี้ก็จัดขึ้นเป็นปีที่2
สู่สุคติ ย่อม
นี่ครับ
แล้วนะฮะ
นี่ครับ
มี
จัดขึ้นเป็นปีที่
คือฟัง
สุคติเป็นลำดับได้
2 แล้วนะครับผมซึ่ง
นะบันเทิงในเทวโลก
เป็น บรรยากาศก็เย็น
ในพรหม
พากันออก
สบาย
โลกใน
มาตอนไหน
นะครับผมมีความ
มนุษยโลก
ฮะ
พากันออกมาตอนไหน
ฉ่ำเย็นสบายนะครับผมแต่หวัง
เกิดมาเป็นมนุษย์ก็
มาแต่เก่าโมงวันนี้
ว่าอย่างเดียวนะ
ใช้สมบัติ
เดี๋ยว
ห้ามฝนตก
มนุษย์ให้สมบูรณ์
นอนตื่นเข้าไปลากเอาอยู่ที่นอน
เอากับผมมาเป็นไหนแล้วก็
สมบัติของความ นั่นก็
เพิ่น
แก้ว
หมายความว่า
บอกว่าเพิ่นหนีแห่ตอนเก้า
ได้เกิดมาเป็น
ทีนี้ก็
โมง
มนุษย์แล้ว
ขอบคุณมากเลยกับ
มาตอนเก้าโมงเนาะ
เมื่อเป็นมนุษย์
11 โมงบ่ได้แห่
ช่างกล้องแล้วก็
มีภายในครบ
อยู่เนาะเอ้ยแย่อยู่เนาะ
พิธีกรภาคสนามนะครับผมขอบคุณมากครับ
32 เกิดมาตาไม่บอดหูไม่
มาจากไสบ้านอยู่ไส มาจากเขตไหน
ถามถึงในเขตของในส่วนที่อยู่ในไต้หวัน
มาแล้ว ขาไม่หักแขนไม่
ของเราตอนนี้ก็คือในเขตของหนานขานนะครับแล้วก็ที่ตั้งของวัดพิพัฒน์
หาย หูไม่หนวกนี่คือสมบัติของมนุษย์
ทิพยารามของเรานะฮะตรงนี้ก็คือ ที่ตั้งอยู่ที่ถนนหายซันโล
ดังนั้นคนที่หมดบุญก็มักจะ
นะครับ ยันบุ
เกิดพยานอันตรายเกิดขึ้นกับ
ไม่แล้วเรามาจากไหน
ผมเป็นคนขอนแก่นครับผม
ตนเองเสมอเสมอ
หน้าตาดีทุกคนครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
ต้องบอกด้วย
ให้เรา
เอาฝากพี่น้องกด
ท่านทั้งหลาย
Subscribe กด
ก็อย่าลืมนะครับผมใน EP นี้นะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับในส่วนของ
สั่งสมบุญ อยู่เสมอเสมอ เพื่อไม่ให้บาปกรรมที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งหรือเจ้ากรรม
คนไทยสายบุญในไต้หวันนะครับผม ขอบคุณมากมายครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
นายเวรนั้น
ไฮซันลูอีต้วน
มา
ครับ
เขตรู้จูเข้า
เอาจาก
ไฮซันลูอีต้วน
สมบัติมนุษย์ของเราบางทีเขาเอามาเอานิ้วบ้าง
ซื่อปานะครับผมซื่อปาไฮซันลูอีต้วนเขตรู้จูเถาหยวนครับผม
เอาขาบ้างเอาแขนบ้าง ประสบ
ครับ
วัดพิพัฒน์ทิพยารามของเราท่านคือที่ตั้งครับ
อุบัติเหตุบ้างอย่างนี้ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรเรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่อโนนะครับ
ถ้าเราไม่มีบุญก็เรียกว่า
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นคนดังในเถาหยวนเรานะครับ
หมดบุญ นะโดยเฉพาะเรามาอยู่ต่างประเทศต่างสถานที่
EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับจะมี
ขนาดนี้ แล้วก็เรายังมีวัด คือลานบุญลานกุศล
EP ต่อไปเรื่อยๆมาให้
ตรงนี้เป็นลานบุญลานกุศลของเรา
แฟนคลับ FC ของเราได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมาก
นะดังนั้นแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ปีหนึ่งมีแค่หนเดียวเท่านั้น
ถวายต้นกฐินแล้วก็ถวายต้นเงินแล้วก็มาดูการแสดง ไล่รำของ เราแรงงานไทยนะครับที่อยู่ในไต้หวันนะครับ ภาพอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่มีแดดเลยครับวันนี้ นี่ครับเราแรงงานไทยในไต้หวันนะครับ เอาให้เตะนะ นี่นะครับ คืออาการหิวครับ คืออาการหิวของสาวไทยในไต้หวันนะครับ บออันนี้ลงยูทูบนะครับบริษัทนี้นะครับ เอาเรื่องจริงครับเรื่องจริง
เออเอา โอ้
สอบถามนะครับสอบถามเนี่ยอันนี้พากันเดินทางมาจากเขตใดครับ
ขอให้ รถหมาด้วยนะครับผมตอนนี้ครับ เออขอ
เดลต้าพิงเจนนะครับ
เดินครับเดินไปได้อย่าให้มี
อันนี้คือแรงงานสาวไทย มาจากเดลต้านะครับ
ขอให้งานเรารุ่ร่วงไปด้วยดีครับผม อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับผมมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับผม ครับ ขอนะครับเด้อมือผมขอ
หิวแห้งครับหิวแห้ง
อย่างที่ผมแจ้งเลยว่ามีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูแลแล้วเนี่ยก็มีทีมกลางเฮานะครับ ผมขอพระว่าเฮามากินมาบุญมามวนน้ำกันครับ ถ้าเฮามีหยังเหตุเราเลยว่า จุดตรงนี้งานตรงนี้เฮาถือว่าได้จัดเลยต่อไปเราเขาจะมีภาพกัน
งานเพิ่งเริ่มนะครับงานเพิ่งเริ่ม
เออ ตัวท่านเองหรือว่าตัวที่